รีวิว Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ ตัวนี้ครับไปออกใหม่ป้ายแดงนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนกว่าพี่ แต่มาหาผมนะเหลือล้านสองเท่านั้น และถ้าพี่แชร์คลิปนี้ออกไป และใส่แคปชั่นว่าแชร์รถแสนนะ รับส่วนลดไปเลยอีกหนึ่งแสนนะครับ อันนี้เหลือแสนหนึ่งเหลือแสนเอ็ดกว่า แล้วก็ถ้าพี่มีแบงค์สิบนะ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ ถ้ามีแบงค์สิบนะ ไม่ต้องแชร์คลิปนี้ออกไปก็ได้ สามารถใช้แบงค์สิบมาเป็นส่วนลดได้เหมือนกันหนึ่งแสนนะครับ คันนี้เหลือแสนเอ็ดเท่านั้น และคันนี้ให้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวพามาดูนะ เริ่มจากกระจังหน้าเป็นสีบรอนซ์นะ สีออกเทาๆบรอนๆแบบนี้ โลโก้โตโยต้าสีโครเมียม ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ ส่วนโลโก้เขาจะมีขอบสีฟ้านะ เป็นการบ่งบอกว่าเป็นเครื่องไฮบริดครับ แล้วตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากพี่ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ด้วย มีเซ็นเซอร์อยู่หน้าด้วยนะ ระบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ อันนี้นะล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ มาพร้อมยาง Bridgestone นะ ใช้ดีนะพี่แบรนด์นี้ ใครเคยใช้น่าจะรู้แล้วตัวนี้โลโก้ไฮบริดประหยัดน้ำมันครับ ส่วนตรงกระจกนะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ ตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมสวยๆเลย ระบบกุญแจนะเป็นแบบ keyless นะพี่ สามารถสัมผัสปลดล็อกรถได้เลยไม่ต้องใช้กุญแจ ไม่ใช่ไม่ต้องใช้กุญแจ ไม่ต้องจับกุญแจขึ้นมาพี่ ขอแค่มีกุญแจอยู่ในรัศมีตัวรถ แล้วมาดูที่การตกแต่งภายในรถครับ จะตกแต่งด้วยหนังสีดำนะครับ ทั้งคันเลย แล้วก็กระจกนะออโต้โอ้ยออโต้ทุกบานเนี่ย ปรับไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้านะพี่ ก็แค่หมุนหมุนแล้วก็บิดบิดได้เลยนะ ปรับกระจกได้เลย เบาะสามารถเซตได้นะ ปรับเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เป็นไง ปรับเบาะไฟฟ้านะ กระดิกนิ้วขยับเบาะได้พี่ไม่ต้องออกแรงเยอะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ครับ พวงมาลัยแบบ Multi Function นะ ให้ออปชันมาแน่นๆ สามารถคุยสายรับสายในโทรศัพท์ได้พี่ไม่ต้องจอดรถ คุยได้เลยภายในรถรับสายได้ และคันนี้พี่มีโหมดต่างๆ ให้มากมาย cruise control มีมาให้ครับคันนี้ โอ้โห ระบบสั่งการด้วยเสียง หน้าจอ touch screen มีมาให้ครับ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้นะ เกียร์ออโต้ มีแพนเอ๊ะมี paddle shift ให้ด้วยนะตัวนี้ paddle shift มีมาให้ด้วยพี่ เป็นไง อยู่ตรงนี้นะ อยู่หลังพวงมาลัยนะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมอืม แล้วก็นี่โหมดต่างๆนะครับ มี Econ Mode Normal Mode Sport Mode Econ ก็จะประหยัดน้ำมัน Normal นี่ก็คือแบบปกตินะ แล้วก็ Sport นี่เพิ่มความแรง เอ้ย เพิ่มความแรงพี่ แล้วก็มี อี วี Mode ด้วยหุ้ย เบรกมือไฟฟ้าอีกต่างหากพี่ สำหรับใครนะที่ขับรถแล้วมีปัญหาเรื่องดึงเบรกมือไม่ขึ้นพี่แรงน้อยนะ คันนี้ตอบโจทย์เบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อย และตรงนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้ วางโทรศัพท์ชาร์จแบบ MagSafe ได้นะ นะรอรอปรับแอร์ออโต้ได้ด้วย ปรับแอร์ออโต้ได้ด้วยหน้าจอรับรอง Apple CarPlay Android Auto และคันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะพี่เป็นไง เปิดได้นะซันรูฟมีให้ ที่บังแดดมีกระจกนะพี่แต่ซีลมันยังไม่แกะเลยอาจจะไม่อยากเปิดให้ดูนะไม่อยากลอกออก ตัวนี้กระจกตัดแสงได้แบบออโต้เรียบร้อยครับ สวยมาก นั่งสบายพี่ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะพี่ตัวนี้ปรับน้ำฝนออโต้ด้วย พี่ไม่ต้องแบบถ้าฝนตกอะพี่ไม่ต้องมากระดิกมือเต๊ดเต๊ดเต๊ดตั้งออโต้ปล่อยมันปัดเองเลยพี่ตัวนี้ แล้วก็มีที่กันรอยมือเปิดประตูให้ด้วยนะจะเป็นแบบใสนะตัวนี้ กันรอยมือเปิดพี่ มาดูที่ด้านหลังบ้าง เป็นไงแอร์หลังมีให้ครับ ปรับตรงนี้ได้ไฟฟ้าปรับตรงนี้ได้ใครนั่งด้านหลังพี่รถผู้บริหารนะเป็นไง ขยับได้นั่งตรงนี้ แล้วก็ตึ๊บ หุยโคตรเท่พี่ที่พักแขนโคตรหรู เป็นไงอ่ะพักแขนได้ล็อกอยู่ทรงเลย ก็อันนี้เปิดอะไรเนี่ย โอ้ย หล่อเกินไปแล้ว โอ้โห อ่ะโห โคตรหรูท้าพี่ พรีเมียมจัดดูดูดูตอนมันเด้งออก นี่สโลโอ้โหดูมีความเป็นผู้ดีมาก อ่ะเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ โคตรดีพี่ สวยจัดเลยแล้วก็อ่ะเขาจะมีการตกแต่งด้วยไฟตรงนั้นด้วยนะถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะเห็นชัดนะพี่ตอนเช้าอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ตรงนี้ก็มีนะ ตอนกลางคืนมันจะสวยมากนะมีม่านให้ด้วยมีม่านบังแดดให้ด้วยพี่ไม่ต้องเอาที่บังแดดแบบแปะจุกเนาะอันนี้มีให้เลยดึงขึ้นเอาลงได้อันนี้ดึงขึ้นก็ได้เอาลงก็ได้ ถ้าเอาลงมันก็จะเป็นเหมือนบานนี้นะอ่ะแต่ถ้าเอาขึ้นมันก็จะมาเป็นแบบนี้ เฮ้ยหรือด้านหลังก็มีนะด้านหลังก็มี เป็นไงด้านหลังด้านหลังก็มีให้นะ บังแดดที่ไม่ต้องร้อน มาดูที่ช่องเก็บสัมภาระบ้าง อ่ะมาช่องเก็บสัมภาระท้ายพี่ นี่ใหญ่ๆนะเก็บของได้เยอะมาก เก็บของได้เยอะมากครับสวยๆเลยแล้วก็ดูเปิดดูตรงนี้หน่อย ไอ้จ้า ดูนะเปิดออกมาพี่ มีช่องเก็บอะไรให้นะมีอะไรให้ครบพี่ ออกใหม่ป้ายแดงให้ยังไงเราให้ยังไงนะครับเหมือนกันเลย เซ็นเซอร์หลังมีมาให้กล้องมองหลังมีให้ อ่ะเซ็นเซอร์หลังอีกสี่จุดนะครับ เนี่ยสี่จุดนะสี่จุดนะ แล้วก็สติกเกอร์จากโตโยต้าอมตะขอนแก่นนี่เอง อืมหล่อจัดเลยตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูที่นั่งฝั่งคน ข้างคนขับบ้างดีกว่า เฮ้ยยังไม่ได้เปิดนี้ให้ดูเลยนะนี่ เดี๋ยวลองเปิดดิ โอ้โคตรใหญ่พี่ เก็บของได้โคตรเยอะครับ เก็บเก็บของตรงกลางนะ ใหญ่มาก อันนี้ก็ดึงได้นะปึ๊บรูดมาได้อย่างนี้เลย ปิดได้นะ นี่ อ่ะ เปิดแล้วปิดบ้าง ให้ดูไฟตัวนี้ไฟสีอะไร ไฟสีขาวนะพี่ ไฟสีขาวนะตัวนี้ กล้องมองหน้ามีให้ด้วย โอ้โห แถมไปกับตัวรถเลยพี่โคตรคุ้มเลยนะ ซื้อไปจบๆเลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยอะ รถใช้งานพร้อมใช้งานเลย เปิดช่องเก็บเอกสารให้ดู ก็จะมีนี่ช่องเก็บเอกสารเล่มเอกสารเดิมๆนะคู่มือรถมีให้ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เดิมๆนะพี่ของโตโยต้านะ เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย มาเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องบ้างพี่ อ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่ง อ่า มาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างครับ ตัวนี้นะได้โช้คมาด้วย เปิดมาเด้งขึ้นเลยไม่ต้องออกแรงเยอะครับ และมาพร้อมเครื่อง สองจุดห้า นะแรง และประหยัดน้ำมันพี่เป็นไฮบริด สองจุดห้า ทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมัน และดูพี่รถเราสวยๆเลยนะ รับประกันโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีรอยขันนะ เดิมทุกจุด รับประกันไม่เคยมีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวก็ไม่มาแน่นอนถ้าพี่ ซื้อไปแล้วไปตรวจพบเจอภายหลังนะนำกลับมาเลยเราซื้อรับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่แล้วดูให้แผงกันความร้อนนะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยปีเปิดนะใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยสภาพเดิมๆทั้งคันครับการทำความสะอาดด้วย ดูที่ความทำความสะอาดด้วยนะครับทางร้านของเรานะจัดการบิวให้ใหม่ครับเหมือนออกใหม่ป้ายแดงพี่ รอยซอกเล็กๆน้อยๆทำความสะอาดให้หมดครับฝุ่นแทบไม่มีหรืออาจจะเห็นฝุ่นบ้างเพราะว่าจอดนานนะแต่ถ้าพี่ซื้อไปนะครับเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เช็คแบตเตอรี่ให้ใหม่พี่แล้วทำความสะอาดให้อีกรอบครับ ให้เหมือนสภาพออกใหม่ป้ายแดงนะพี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครสนใจคันนี้พี่ก็สามารถปัดขวาแอดบ้านเขียวที่หน้าโปรไฟล์มาได้เลยหรือโทรมาที่ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองนะ สำหรับใครที่อยากทำเฮ้ยใครสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปไหน รีวิวคันไหนเพิ่มเติมนะสามารถ คอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าอยากดูคันไหนนะพี่สมมุติไปดูไลฟ์สดนะไปเจอคันนั้นถูกใจมันอาจจะเห็นแวบเดียวนะพี่สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ไหนของผมก็ได้แล้วแจ้งเลยว่าอยากให้ทำรีวิวคลิปรถคันนี้เดี๋ยวผมไปทำรีวิวให้นะก็จะรีวิวให้ดูถึงแปดนาทีแบบนี้เลย ให้ดูชัดๆละเอียดละเอียดเลยพี่สวยๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ